เป็นสัญลักษณ์
อาเมนครับ เป็นภาพที่สวยงาม
และขอท่านประธานทั้งสองนะครับ ได้ถอยและก็เข้ามาแทรกในตรงนี้สักนิดหนึ่ง และผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านประธาน กปท ท่านประธาน กปพ และก็ทุกประธานของการอธิษฐาน ที่เรียกว่าขออนุญาตนะครับ เราเรียกชื่อไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าทุกพันธกิจของอธิษฐานในวันนี้เรามีอยู่ 10 พันธกิจด้วยกัน 10 งานการอธิษฐานด้วยกัน แต่ผมไปสืบรู้มาว่าเรายังมีอีกแทร็กหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มาในวันนี้ คือกลุ่มคนยามในกลุ่มฮิมนะครับ ของคริสตจักรกิจการ หวังเชื่อว่าเราจะมีเพื่อนได้เข้ามาร่วมอยู่ด้วยนะครับ นั้นก็ขอส่งสัญญาณไปท่านอาจารย์นุโรจน์นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ผู้รับใช้ของพระเจ้าในกิจการด้วยนะครับ ขอให้ท่านได้กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าดังนี้ และขอให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าในห้องนี้และทั่วประเทศได้เป็นสักขีพยานร่วมกันกับเรา พวกเราทั้งหลายในฐานะผู้ทาสรับใช้ของพระเยซูคริสต์ ต่างเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อนและนำพาประชากรของพระเจ้า และคริสตจักรในประเทศไทยได้มีชีวิตแห่งการอธิษฐาน พวกเราตระหนักเป็นอย่างดีว่า หน้าที่ในการอธิษฐาน เป็นงานปรนนิบัติต่อหน้าแท่นบูชา เป็นการยืนอยู่ในช่องโหว่ของกำแพง เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อกราบทูลขอการอวยพระพร ความโปรดปรานและการเปลี่ยนแปลง จะมีเกิดขึ้นในท่ามกลางพวกเรา และประเทศเมืองไทย พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะถวายงานปรนนิบัติรับใช้ ร่วมกันแบบเสมอบ่าเสมอไหล่ เพื่อให้ทิศทาง นิมิตและเป้าหมาย ของโครงการรักประเทศไทย สำเร็จลุล่วงตามพระประสงค์ ที่ทรงดำริไว้ในพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ และจนกว่าแผ่นดินของพระองค์จะมาตั้งอยู่ และเป็นจริงในท่ามกลางพวกเรา ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ผมอยากจะขอเรียนเชิญที่ประชุมได้ยืนขึ้นและเราร้องเพลงบทนี้ร่วมกันกับผู้รับใช้ของพระเจ้า
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ ครอบครองเหนือประเทศไทย จากใจของเราด้วยมือของเราให้เฉลยได้เป็นไทย ให้พระพรพระองค์หลั่งไหล ส่งออกไป ยังทุกชนชาติเราประกาศด้วยยินดี นี่คือเวลา ให้แผ่นดินพระองค์ประกาศออกมา ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ ครอบครองเหนือประเทศไทย จากใจของเราด้วยมือของเราให้เฉลยได้เป็นไทย ให้พระพรพระองค์หลั่งไหล ส่งออกไป ยังทุกชนชาติเราประกาศด้วยยินดี นี่คือเวลา นี่คือเวลา นี่คือเวลาประกาศด้วยกันว่านี่คือเวลาของพระเจ้า นี่คือเวลา นี่คือเวลา เผยพระวจนะออกไปนี่คือเวลาของพระเจ้า นี่คือเวลา เราประกาศให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ให้ชาวโลกได้เห็นเป็นจริงในสวรรค์เป็นเช่นไรให้ที่นี่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัย เราประกาศให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ให้ชาวโลกได้เห็นเป็นจริงในสวรรค์เป็นเช่นไรให้ที่นี่ได้เป็นไปตามชูมือและประกาศร่วมกัน เราประกาศให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ให้ชาวโลกได้เห็นเป็นจริงในสวรรค์เป็นเช่นไรให้ที่นี่ได้เป็นไปตามน้ำอีกสักครั้งหนึ่งร้องมา เราประกาศให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ให้ชาวโลกได้เห็นเป็นจริงในสวรรค์เป็นเช่นไรให้ที่นี่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัย ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ให้ชาวโลกครอบครองเหนือประเทศไทย จากใจของเราในมือของเราให้เฉลยได้เป็นไทย ให้พระพรพระองค์หลั่งไหล ส่งออกไป ยังทุกชนชาติเราประกาศด้วยยินดี นี่คือเวลา นี่คือเวลา นี่คือเวลา
ขอเชิญท่านผู้นำได้ชูคบ เพลิงได้ชูขึ้นสูงๆเลยครับ แล้วเราพร้อมกันว่าอาเมน
อาเมน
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 อาเมน ฮาเลลูยา
ให้เราตบมือให้กับพระเจ้าด้วยกันนะครับในเวลานี้ขอที่ประชุมนั่งลงสักครู่หนึ่งนะครับในเวลานี้ขอ